เอ็นดูแม่จีนค่ะ อดเป็นห่วงลิซ่า blackpink ไม่ได้นะคะ หลังจากอัปเดตล่าสุดค่ะ ลิซ่า blackpink นะคะ มีความเคลื่อนไหวค่ะ ผ่านทางเว่ยป๋อนะคะ โดยเธอค่ะก็มาโพสต์รูปภาพ สี่ รูปนี้นะคะ ซึ่งก็น่าจะเป็นนะคะ หลังจากที่มีการอัดรายการนะคะ เอ่อ ฉลองครบรอบ สี่ ปีเดบิวต์ของ blackpink ไปแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายรูปนะ เพราะว่าเป็นชุดเดียวกันกับวันนั้นเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงเนาะ มาลงดีเลย์ช้าไปนิดนึงนะคะ ก็อย่างที่เห็นค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีภาพ สี่ ภาพนะคะ แล้วก็เธอค่ะก็มาพร้อมกับแคปชั่นอ้อนๆนะคะ แม่จีนเลยนะคะ บอกว่าพี่ๆน้องๆเพื่อนๆบลิงค์คะ คิดถึงหนูกันบ้างไหมคะ โอ้โห มาอ้อนแบบนี้นะคะ แม่จีนค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็บางคนก็บอกว่าคิดถึงนะ คิดถึงคุณภรรยา คิดถึงลูกสาวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีบางคอมเมนต์ค่ะ ต้องบอกว่าใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีการซูมๆนะคะ ที่มือของลิซ่า blackpink ด้วยค่ะ แล้วก็มีการนะคะเขียน เอ่อ โพสต์ไปนะ ประมาณว่า โอ๊ย ฉันเห็นลิซ่ามีขนที่มือด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเองก็มีนะคะ แล้วก็มีผู้คนค่ะ เขาเข้าไปคอมเมนต์ แล้วก็ไปช่วยกันส่องนะว่า เออ ใช่ ฉันก็มีแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมไปถึงนะ ไปส่องนะคะ ที่เล็บของน้องลิซ่าด้วยนะคะ พอแอดเห็นรูป เออ ใช่ ก็เข้าไปส่องดูเหมือนกันนะ ว่าเล็บเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ผู้คนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า เออ ปกตินะ เห็นลิซ่าเนี่ยทำเล็บอยู่บ่อยครั้งนะคะ เพราะว่าสาวๆ blackpink เนาะ เอ่อ ตอนถ่าย How You Like That เนี่ยมีการเปลี่ยน โอ้โห สีเล็บกันแบบเป็นว่าเล่นเลยนะ แล้วก็พวกเธอก็ชอบทำเล็บใช่ไหม ก็เลยแบบว่า เออ ครั้งนี้เนี่ยลิซ่ามาแบบเล็บเปลือยๆเนาะ ก็คือไม่ได้ทาสีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยมีผู้คนค่ะเข้าไปส่องว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเวลาผู้หญิงทาเล็บบ่อยๆเนี่ย มันก็มักจะเหลืองได้ง่ายๆนะคะ ก็อยากจะให้ลิซ่านั้นดูแลสุขภาพอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็บางคนก็บอกว่า เออ เห็นนะตรงนี้เป็นขุยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> ก็เลยเข้าไปส่องดูเหมือนกันนะคะ แต่จริงๆก็ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน้องก็ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่พอเห็นแม่จีนคอมเมนต์แบบนี้นะ ก็อดเอ็นดูแม่จีนไม่ได้เลยนะคะ เรียกว่าใส่ใจนะในรายละเอียดนะคะ แล้วก็ลูกสาวเนี่ยมาโพสต์ก็เลยตื่นเต้นกันใหญ่เลยเข้ามาคอมเมนต์นะ ดีใจค่ะ เพราะว่าเธอหายไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นนะคะ ความเคลื่อนไหวนะจากฟากฝั่งเว่ยป๋อนะคะ แล้วคุณล่ะคะเห็นภาพภาพนี้นะ มีการซูมเข้าไปดูนะคะ เล็บของลิซ่า blackpink ด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า